ผัดผักถุงหนึ่งปลาหมึกที่หนึ่งนะคะ ค่ะ
เอาน้ำด้วยนะ
ได้ค่ะขอน้ำด้วย ค่ะลุงเอาอะไร ลุงเอาอะไรต่อ ได้ได้ได้ ได้ได้เดี๋ยวติ๋มใส่ให้นี่อันนี้ใส่ อันนั้นใส่ให้พี่แล้วมี ปลาหวานนะคะได้ค่ะ กุ้ง150พอนะมี่ กุ้ง150พอนะคะปลาหมึกนะ80พอนะคะ อันนี้นะคะ เอาใหม่ๆอ่ะ ตัวละ75พอ2ตัว ขอบคุณมาก ยังแวะมาช่วยทาน ขอบคุณขอบคุณ ช้านิดอะไรนิดก็นึกว่าขอยายติ๋มเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายฝั่งนู้นแล้วใช่ไหมย้ายมาตรงนี้สองต้องพักเดือนนึงเลยเหรอติ๋มพักเดือนนึงเลยป่ะ
ค่ะ ไม่ถึงอย่างดีถ้าพอไหวก็ออก
สองข้างเลยเหรอ
ค่ะข้างเดียวผ่าไปแล้วข้างหนึ่ง
ผ่าไปแล้วผ่าไปแล้ว
ใช่ ใจไม่ถึงอ่ะถ้าใจถึงตอนนั้นนะก็ไอ้นั่นไป
วิ่งแล้ว
ใจไม่ถึง ค่ะขอดอไปนั่นไป ขอบคุณมากนะกอยายติ๋มขอบคุณ ขอบคุณมากมากเลย ทานเถอะมากน้อยก็ ขายตรงนู้นนะจ่ายค่าของจ่ายจริงๆนะไม่รู้จ่ายอะไร ซื้อเก็บใจค่าที่ขอบคุณมากๆ80พอกี่ตัว2ตัว นะ พออันนี้ใส่เกิน อันนี้ละตัวไอ้นี่เลยนะเนี่ย
หัวมีนะนั่นนะหัว
มี
ไฮไลท์
รับรองรับรอง
ไฮไลท์อยู่ตรงหัวนั่นแหละ
ให้ครบให้ครบแต่ไม่ได้เกิน ให้ครบให้ครบแต่ไม่ได้เกิน
ไม่ต้องเกินเลยอย่าขาด
อย่าขาดจริงๆนะ บางทีบางคนกินแต่หนวดนะขอไอ้นั่นเลยนะ บอกยายติ๋มขอหนวดบอกโอ้ติ๋มรบกวนเถอะ พอเวลาไอ้นั่นแล้วเขาไม่ได้ไปเขาจะโกรธเอา
เมื่อกี้กุ้งตัวเท่าไหร่นะ
75ปลาหมึกตัวละ 80
150 150กับ160
ใช่ ใช่ ใช่
310 10 200
ขอบคุณมากขนมจีนมีไหมไม่มีให้มี่ไปซื้อให้มี่ไปซื้อย่า ให้มี่ไปซื้อยายมาใส่ผักมีไหม มีขนมจีนหมดใช่ไหม ไปมี่ไปซื้อขนมจีนที่ยะ ถืออันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะอันนี้120ละอันนั้น100ไก่เนี่ยชิ้นมันจะเล็กไปพอไหมแค่2ชิ้น3ชิ้นได้นะไม่เป็นไรนะตกลง ได้เลย ได้ได้ ถึงใส่หน่อไม้ไปให้เพิ่มนะ นั่นมา